สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการที่นี่ม.อุบลพาทุกท่านมาที่ศูนย์กีฬาอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับเรามาดูบรรยากาศของการรับน้องใหม่นะครับภายใต้โครงการที่มีชื่อว่าจากใจสู่ใจรวมเราไว้เป็นหนึ่งเดียวนะครับซึ่งบรรยากาศด้านหลังของผมนี้นะครับมีน้องใหม่นะครับนักศึกษาใหม่จำนวนกว่า สามพัน คนนะครับแล้วก็รูปแบบของการรับน้องในปีนี้แตกต่างจากหลายๆปีที่ผ่านมาอย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียวนะครับและวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปพูดคุยกับผู้ที่ดูแลในส่วนของกิจกรรมนักศึกษานะครับท่านรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ตรีเนตร สาระพงษ์นะครับอยู่กับผมตรงนี้ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ อาจารย์ครับรูปแบบ เป็นไงครับเห็นบรรยากาศวันนี้ครับรูปแบบของการรับน้องในปีนี้แตกต่างจากหลายๆปีที่ผ่านมายังไงบ้างครับ
การรับน้องปีนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นการคืนความสุขให้กับรุ่นน้องครับ หลายปีมาแล้วครับที่เราจัดกิจกรรมแล้วก็ ต้องมีห้องพยาบาล รถ หวอวิ่งเข้าออกมหาวิทยาลัย มีพยาบาลประจำนะครับแล้วก็มีเสียงวักมีเสียงโหวกเวกมากมายครับผมผมคิดว่านี่คือ เป็นมิติใหม่ฮะที่ที่เราทุกคนนะทุกฝ่ายทุกภาคส่วนทั้ง นักศึกษาทั้งคณาจารย์ทั้งเจ้าหน้าที่เนี่ยพร้อมใจที่จะคืนความสุขให้กับนักศึกษาปีหนึ่งครับและ การเข้าร่วมกิจกรรมปีนี้ เป็นการเข้าร่วม เยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ม.อุบลครับประมาณ สามพันห้าร้อย คนครับผม
อาจารย์ครับกว่าจะได้มาในส่วนของรูปแบบของการรับน้องแบบนี้เรามีการประชุมหารือกับแกนนำนักศึกษาภายในมหาวิทยาลัยไหมครับหรือว่ากำหนดมาในรูปแบบนี้เลยครับ
ครับจริงๆต้องเรียนว่าเราค่อนข้างโชคดีนะครับที่เรามีผู้นำ นักศึกษาที่ แข็งแกร่ง ไม่ใช่เฉพาะส่วนกลางนะครับส่วนคณะด้วยนะครับ กระบวนการในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยนะครับเกิดขึ้นจาก เราเริ่มจากส่วนกลางในการทำความเข้าใจนะครับว่าถ้ารับน้องแบบ มีการวักมีการกดดัน มีความรุนแรงเนี่ยนะครับมันจะเกิดผลเสียอะไรขึ้นมานะครับ เกิดโรคอะไรขึ้นมานะครับก็จะมีคุณหมอไปให้ความรู้นะครับและเมื่อ เขาเจ็บเขาป่วยอย่างนั้นเนี่ยนักกฎหมายเขาก็จะบอกว่าเขาจะผิดอะไรนะครับนักศิษย์ก็จะเข้ามาสื่อมวลชนก็ไปให้ความรู้ครับนะครับแล้วก็เมื่อนักศึกษามีความเข้าใจแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่าเราทุกคนชาวม.อุบลซึ่งเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยภูมิใจมากก็คือว่าเด็กเขา ขอทำ เอ็ม โอ ยู ด้วยตัวเขาเองนะครับ เขาเรียกร้องและระเบิดจากข้างในตัวของนักศึกษาเองในการที่จะเปลี่ยนแปลงครับแล้วก็เขาก็ทำ เอ็ม โอ ยู กันว่าเขาจะไม่รับน้องแบบแบบเดิมอีกแล้วจึงเป็นที่มาของการรับน้องที่มีความสุขแบบนี้ครับผม
ซึ่งปกติหลายๆสถาบันที่ผ่านมาการรับน้องก็ต้องมีการวักแล้วก็มีฝ่ายวินัยที่จะต้องมากำกับดูแลเพื่อให้น้องได้อยู่ในโอวาทหรือว่าระเบียบวินัยตรงนี้เรามีไหมครับปีนี้ครับ
ครับ เราไม่มีการวากครับแต่ว่าเรามีวินัยครับ วินัยซึ่งทำหน้าที่ตามความหมายของมันจริงๆนะครับวินัยเนี่ยก็จะมาสอนน้องนะครับแต่ถามว่าสอนเรื่องอะไรนะครับเขาก็จะสอนว่า เรื่องวินัยจราจรนะครับเรื่องกยศด้วยนะว่ากู้ไปแล้วเนี่ยไม่ใช่ได้ฟรีนะต้องใช้คืนแล้วก็ เรื่อง ให้ตั้งใจเรียนหรือแม้แต่มารยาทใหม่ๆเช่นที่มาพร้อมเทคโนโลยีนะเช่น ในการเรียนเนี่ยไม่ควรจะแชทไม่ควรจะก้มหน้า ในระหว่างคุยกับเพื่อนนะครับหรือ มาหลายวันแล้วเนี่ยแต่พวกคุณก็ยังคงไม่เข้าห้องสมุดอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับนี่คือสิ่งที่ วินัย
ครับ
กลับมาทำหน้าที่ตามคำนิยามของมันจริงๆครับ
อยากให้อาจารย์ได้บอกครับท่านผู้ชมหน่อยครับว่าการรับน้องของเราปีนี้ม.อุบลของเรานะครับมั่นใจได้นะครับว่าเรารับน้องแบบสร้างสรรค์แล้วก็อบอุ่นครับ
จริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่านี่คือการรับน้องที่โปร่งใสที่สุดครับเรา พร้อมที่จะถ่ายทอดออกไปด้วยซ้ำครับเพราะว่าผมอยากจะบอกว่านี่คือจุดหนึ่งที่เรา เราบอกกับทุกคนได้ว่าเด็กที่เข้ามาอยู่ที่นี่วันแรกแล้วเขาก็มีความสุขแล้วนะครับแล้วก็ รุ่นพี่ก็สอนให้รักในสถาบันนะครับ ให้รักต่อสังคมนะครับผู้นำชุมชนก็เข้ามาต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับ สิ่งที่ ผมคิดว่าพวกเราคงต้องไว้อะไรกับการจากไปอย่างถาวรก็คือพวกห้องพยาบาลรถพยาบาล การคัดแยกผู้ป่วยอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ เขา ได้จากไป อย่างถาวรแล้วครับ
วันนี้ขอบคุณนะครับท่านรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษานะครับที่มาให้ข้อมูลกับเราในเรื่องของการรับน้องม.อุบลนะครับรับน้องแบบสร้างสรรค์แล้วก็อบอุ่นทีเดียวนะครับจะเห็นได้จากบรรยากาศด้านหลังนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวให้ทุกท่านได้ติดตามชมบรรยากาศของการรับน้องม.อุบลต่อไปครับเชิญครับ
ให้เกียรติบล็อกตาดิฉันบ้าง โอเคนะคะ เออ เชิญค่ะ
เอาเพลงอะไรดีคะน้องๆรู้ไหมคะเพลงอะไรดีเอาเพลงอะไรดีคะน้องๆรู้ไหมคะเพลงอะไรดี
มีเพียงเราที่เข้าใจกัน พร้อมจะมีสิ่งดีให้กัน ว่าเรานั้นคือมออุบลมีเพียงเราที่เข้าใจกัน พร้อมจะมีสิ่งดีให้กัน ว่าเรานั้นคือมออุบล
คุณ พี่ฝ่ายพยาบาลคะ น้องๆคะอยู่ข้างบนแล้วก็อยู่ด้านล่างคนนี้ยืนอยู่เฉยๆแล้วก็มองด้วยสายตา ดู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 เธอจังเอ๊ะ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 ทำไมทำตามฉันได้ ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวอนุมาโกนันนะคะ คณะศิลปศาสตร์ค่ะ สาขาอังกฤษสื่อสารค่ะ ปีหนึ่งค่ะ สนุกมากเลยค่ะ ก็พี่ๆก็มีกิจกรรมเยอะแยะนะคะ ก็วันนี้ก็ประทับใจมากๆเลยค่ะ พี่ๆแต่ละคณะก็มาช่วยกันดูแลเป็นอย่างดีเลยค่ะ รู้สึกว่า ก็มีวันนี้ร้องเพลงค่ะ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นเอ่อไปซ้อมเชียร์ค่ะ อยู่ด้านนอกค่ะ
อรุณเบิกฟ้าแสงสุริยาส่องภาชนะใด ไก่คู่ขวัญลำของลำมูลโกงคอขันเบิกบาน ดอกบัวงามสื่อสัมพันธ์ ต้นกันเกราที่งามตระการ ชาวอุบลสามัคคียึดมั่นขอเชิญทุกท่านมาเยือนบ้านเรา กีฬาสร้างคนสร้างชาติอุบลประก เมืองราชธานี สืบประเพณี ตามวิถี มีเรื่องเล่า ชมต้นเทียนเมืองปราชญ์ศาสตร์บุรีที่มีนานเนา หอมดอกกันเกราผู้ควันรักมันแข่งขันกีฬา กีฬากติกากลมเกลียวรวมเป็นหนึ่งเดียวในกันเราเกม กันเราเกมเกมกีฬามหาวิทยาลัย แข่งขันชิงชัย
ครับเช็คความพร้อมเช็คความพร้อมหน่อยครับ
เชื่อมใจ เพิ่มความกลมเกลียว
อ่าทีนี้ครับน้องๆครับ ขอเสียงกันเก่าช่อที่สิบเอ็ดหน่อยเร็ว
เสียงยังไม่ดังนะ
ไม่ดัง
เอาไหนขอเสียงกันกรอช่อที่ยี่สิบเจ็ดหน่อยแล้ว
ตอนนี้ยังไม่เต็มตัวเพราะว่า
เพราะว่า
น้องยังไม่ได้รับวัตถุสองสิ่ง
ครับ
จากทางรุ่นพี่
ครับ
นะครับ ซึ่งพี่ได้บอกไปว่าน้องๆจะต้อง